อุปสรรคของเทศกาลปีใหม่ในปีนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสภาพอากาศอันเลวร้ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหิมะตกหนักในสหรัฐหรือว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในรัสเซียนะคะ ซึ่งก็ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเที่ยวบินจำนวนมากต้องยกเลิกค่ะ รวมไปถึงการให้บริการรถไฟรถโดยสารหลายสายนั้นก็ต้องยกเลิกให้บริการชั่วคราวเช่นกันค่ะ นครนิวยอร์กขาวโพลนจากหิมะตกหนักปกคลุมหนาถึง เจ็ดสิบ เซนติเมตร หลังพายุหิมะถล่มพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอย่างต่อเนื่อง นายไมเคิล บลูมเบิร์ก นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์ก ระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลกว่า สองพันสี่ร้อย คน ต้องหมุนเวียนทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กำจัดหิมะจากพื้นถนนเพื่อไม่ให้การสัญจรได้กลับขึ้นเป็นปกติโดยเร็วนะคะหลายพื้นที่ทางชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐเผชิญกับพายุหิมะพัดกระหน่ำตั้งแต่ช่วงคริสต์มาส ทำให้เที่ยวบินทั้งขาเข้าและขาออกในนครนิวยอร์ก กรุงวอชิงตัน และเมืองบอสตันต้องยกเลิกกว่า สองพัน เที่ยว ขณะที่บริการรถไฟและบริษัทรถโดยสารต้องยกเลิกให้บริการในหลายเส้นทาง ทางการต้องแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางในช่วงนี้ค่ะ
ด้านประชาชนชาวสหรัฐนะคะที่มีกำหนดเดินทางไปนครนิวยอร์กต้องประสบปัญหาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ภายหลังที่เที่ยวบินจากเม็กซิโกไปยังนิวยอร์กต่างอย่างน้อย เจ็ด เที่ยวก็ถูกระงับบริการชั่วคราวไปด้วยนะคะ ขณะที่ผู้โดยสารที่อยู่ในสนามบินกรุงมอสโกประเทศรัสเซียก็เกิดอาการฉุนเฉียว เพราะเหตุฝนตกกระหน่ำยังผลให้เที่ยวบินต่างๆต้องยุติการให้บริการประมาณ สองร้อย เที่ยวค่ะ ประชาชนที่เตรียมเดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานครต้องรอขึ้นเครื่องนานกว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง และเมื่อมีการประกาศเลื่อนเวลาขึ้นเครื่องออกไปอีก ทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจและก่อเหตุประท้วงขนาดเล็กขึ้น พร้อมกับเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกำหนดการเดินทางที่แน่ชัดของพวกเขา ผู้โดยสารยังระบุอีกว่าอาหารในสนามบินนั้นขาดแคลนด้วยค่ะ
นอกจากนี้สภาพอากาศที่เลวร้ายยังเป็นสาเหตุให้ไฟดับด้วยนะคะ จนต้องปิดสนามบินแห่งหนึ่งนานหลายชั่วโมง ประชาชนกว่า สี่แสน คนในกรุงมอสโกต้องอยู่โดยปราศจากกระแสไฟฟ้า ถนนหลายสายกลายสภาพเป็นน้ำแข็ง การจราจรเป็นอัมพาต รายงานยังระบุว่ามีประชาชนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำแข็ง ขณะที่อีก ยี่สิบเจ็ด รายได้รับบาดเจ็บเพราะต้นไม้หักโค่นลงมาใส่ค่ะ